เอ็นวูดมันดูไม่ค่อยมีอะไรให้ทำอ่ะจริงๆไอ้พวกถ้าคุณบอกว่าไอ้พวกนั้นสนุกน้อยสุดอ่ะมันมีจำพวกนั้นเยอะนะครับ Enderwood Bilgewater Laser Corp ผมก็นับนะเออมันคือ trait ที่เราไม่ได้ interact อะไรกับมันนะเราแค่เลือกมันเพื่อเติม damage อะไรจริงๆแจ๊สก็เป็นหนึ่งในนั้นนะที่แต่แจ๊สมันดีตรงที่ว่าเราได้ interact ในการคิดในความคิดที่เราจะเอาตัวอะไรมาเติมเพื่อเปิด trait เฉยๆเออนอกนั้นคือมันไม่ได้ interact อ่ะมันก็แค่นั่งเฉยๆอ่ะหยิบมาแล้วก็นั่งเฉยๆนั่งดู stat ที่มันเพิ่มขึ้นอารมณ์เหมือนมาสคอตอย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งในนั้น มันหลีกเลี่ยง trait พวกนี้ไม่ได้ ทุกเซตจะต้องมี trait พวกนี้อยู่แล้ว trait ที่แบบก็แค่เอา stat เฉยๆอะไรเงี้ยจะทำให้ทุก trait มี interact มันก็ดูยากไปสปาทารูไปสปาทารูเอเดอร์วูดก็เก่งนะจริงๆแล้วไอ้พวกที่เพิ่ม stat เฉยๆที่ผมพูดเก่งหมดเลยอ๋ออีกอันหนึ่งที่สนุกน้อยไอ้เชี่ย Phantom ไอ้ควาย Phantom อะไม่เห็นสนุกเลย คุณช่วยบอกความสนุก Phantom หน่อยผมหยิบครั้งเดียวผมไม่หยิบอีกเลย ความสนุกไม่มีเลย ความสนุกติดลบ The Boss The Boss แล้วไหนไอเด็กตัวไหนที่มันแนะนำ The Boss กับ Mech อ่ะกูถามยังไม่ตอบเลยไอสัตว์ว่า The Boss 2 หรือ Mech 2ที่ไม่ใช่ว่ามึงไม่เคยเล่นแล้วนั่งดูคลิป YouTube แล้วบอกให้กูเล่นนะไอควาย ถามเงี้ยตอบไม่ได้ พอแนะนำแนะนำเก่ง The Boss ครับ The Boss The Boss Mech ครับ The Boss Mech แนะนำอย่างเก่งเนี่ยได้แค่นะ Mech เนี่ยเดี๋ยวกูจะเล่น Mech เก่งๆให้ดูกูเล่นให้ดู
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม กิจกรรม Lucky Coin Season 2 กลับมาแล้ว พร้อมกับแจกมือถือ Poco X4 Pro สามารถดูรายละเอียดทั้งหมดใต้ description ได้เลยครับ เล่นให้ดู Mech เก่งๆเขาเล่นกันยังไงเล่นให้ดูมันทำสนุกกับดวงครับ ดวงดีเวก้า3ดาวล่วงได้ครับ น่าต้องบอส2ค่อย Mech 2ไม่น่าช่วยโยโดสายไหนเก่งสุด ไม่มีสายไหนอะสายที่คุณ3ดาวเร็วสุดอะผมจะเล่นให้ดูทำไงให้มันเก่ง The Boss เนี่ยไอ้ไม่ใช่ The Boss Mech นี่ Mech 2ผมก็เล่นถ้าเล่นในละถ้าในคลิปอะมีแค่คลิปเดียว แต่ถ้าเล่นในไลฟ์อะน่าจะนี่ถ้านับรอบนี้ด้วยน่าจะรอบที่3อะมีโยเดนเลเซอร์เทนเนอร์ Mech Imperial กาเชียลกาเชียลเฮ้ย รอบนี้ไม่มีกำลังจะบอกว่าไม่มีนี่ก็ไม่ได้ ไม่มี Shimmer มันยังไม่ถึงตอนเลือก Shimmer เชีย Mech Faded เหรอ Mech Faded มีประโยชน์อะไรวะ ถ้าเราเชื่อมตัวที่เป็น Faded Mech ก็จะได้ regen เลือดตึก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 แล้วเรามีแปลงสายแต่ Faded แปลงตั้ง 3 สาย หมายถึงว่าใช้ 3 อันในการแปลง ขวาดีสุดปะทีมเราตายเราก็ regen เลือดให้ Mech ได้ก็จริงๆผมตั้งไอ้นี่ได้นี่หว่าผมตั้งไอ้นี่ได้ครับไอ้นั่นแหละเออกูลืมชื่อ item ก็ไม่ได้ใส่ <laughs> ลืมไปทุกอย่างเลยไม่ใส่ที่อะไรทุกอย่าง ผมตั้ง story ได้รอบนี้ผมใส่อะไร Mech เดียว Mech ผมไม่ใส่คุณซูแล้วนะ คุณซูมันเฉยๆว่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมอยากใส่ไททัน DB DB DBBT Dead Base Butter มันซูมันตลกอ่ะ <laughs> มันไม่รู้ว่าเฮียมันตลกอ่ะเฮ้ยผมไม่เคยเล่นไอ้นี่เลยว่ะผมอยากเล่น mech ไฟวินเทจว่ะแบบ boost ตัวละครตัวเดียวอะธงมาปั๊มเยอะๆมาร์คคอนเล่นกับคอมอะไรเก่งไม่มีอ่ะมาร์คคอนสุดท้ายก็แพ้ตัดฮิวอ่ะมันก็ loop เดิมครับก็แต่ถามว่าเล่นกับอะไรเก่งก็บุยเซอร์บุยเซอร์เลือดเยอะเอามา regen เลือด They call me Johnny ลงอะไรดีวะอันนี้ปะ ได้วาเดน เจอแม็กชาเคียวอ๋อเอเคียววับไปข้างหลังอะเหรอ mech ใส่ไอ้นี่เก่งนะครับ item artifact อะจะมีอะไรบ้างวะจะมีไอเคียวที่ใช้ skill ไม่ได้ครับ auto ล้วนอะเก่งกับไอเจ้าที่ไม่โดน CC อะไม่โดน CC แล้วตีช้าอันนั้นก็เก่ง damage เราแรงต่อให้เราตีช้าแต่เราก็แรงอยู่ดี Hevenly ผมไม่มาเลยว่ะผมไปหยิบต้านทานเวทนะบัตเตอร์หรือไม่ก็แปลงเป็น Hevenly ยังได้เลย Mech Hevenly let's go อ้าวโยดนเปิด2 trade นะอันนี้เล่นไม่เป็นนะเล่นไม่เป็นนะเปิด2 trade เล่นกันแหละถ้าผมได้เดอะบอสผมต้องไปเดอะบอสเหรอ ตามที่คนดูแม่งแนะนำ ไม่ได้ ดีสุดชิมเมอร์ปะมาเอาตังหรือว่าเอลเดอร์วูดวะเอลเดอร์วูดมันก็แค่เอลเดอร์วูดแล้วกันชิมเมอร์เบื่อแล้ววะชิมเมอร์เบื่อแล้วพักกีบอีกอะ เบื่อคนดูเบื่อก็คือเบื่อเอลเดอร์วูดเอลเดอร์วูด อ่ะผมได้ตัวดีๆตัวดีมาถือแล้วที่ sniper ผมไปไหนหมดวะ Mech Hevenly จ่อยังไม่แปลงตา Hevenly นะครับกลัวไม่ได้บัตรเทอร์เตอร์เฮ้ยเขา mech duelist ว่ะ ผมจะติดเอเดอร์วูดไว้แค่หนึ่งนะผมจะไป mech 2ไปเอา trade เยอะๆอยากได้ตีไกลเหมือนเดิมตีไกลมันโกงอะ sniper ผมมันเนี่ย
Fate hunts you today.
Hello เกม sniper ที่ผมเคยลองกับ mech จะมีอยู่แค่2ตัวนะครับเคสลีนกับแอชเคสลีนอะ work สุดเพราะว่าได้ Ghostly ด้วยแอชเฉยๆอะแอชมันได้โพเซลีนแต่ว่า mana มันเยอะเกินตั้ง200สัตว์ กว่าจะติดโพเซลีนไปมัน mech ได้ผลก็คุมแยกล่างไหมไม่มั่นใจครับไม่เคย ได้ผ้าคลุมแยกล่างใส่ mech เราแยกล่างมามีประโยชน์อะไรแยกล่างมาก็ตายอีกทีปะ คำถามเดิมสมมติไอ้นี่มีผ้าคลุมแยกล่างแยกล่างเป็น3 Garen อ๋อคำถามของคุณเหมือนแบบแยกล่างมา3 Garen แล้วถ้า3 Garen ตายเคียน่าจะโผล่ออกมาไหมอย่างเงี้ยเหรอไม่ทราบเลยวะ I don't know ผมไม่เคยเห็นใครใส่อ่ะ ก็เลยไม่รู้ขอต้านทานเวทอันหนึ่งได้ปะ ขอบคุณครับจริงๆใส่กันเบสก็ได้นะแต่ BT มันโหดกว่าอยู่แล้วเอานี้ไปทำตัดฮิวเลยถ้างั้นผมสแลมบัตเติร์ดไปเลยแล้วแถมผมแปลง Hevenly ไปเลยก็ได้นะครับเนี่ยเฮ้ยเคลลี่มาแล้ว
Never a dull moment.
แปลง Hevenly ไปเลยยังได้งั้นไอ้นี่ใส่ตัดฮิวไปเลย ผมว่าแปลงไปเลย ยังไงก็เล่นอยู่แล้ว สมมุติถ้ามันติดแล้วได้ตัวละครเด้งออกมา9ตัวหลัง Garen ตายแล้วมันเก่งยังไงก็ใช่ไง ก็แล้วไงต่อ <laughs> ก็ไม่เห็นความเก่งอยู่ดีเหมือนไม่ได้ผมเคยลองยาแล้วอีกชิ้นอยากได้เดดเบดนะครับไม่ก็ IE ไปเลย IE เจาะเกาะได้หมดใส่ได้หมด มีบัค mech โยเนะ mech ติตอนโยเนะวับกับเงามัน sit up กลางสนาม mech ทำไม sit up นะครับ อันนี้คุยกับผมปะอันนี้น่าสนใจนะครับ ขวาจริง late game ก็น่าสนใจหลอน ไอ้เหี้ยหลอนจริงไงสัสใช่หรือว่าผมแค่รีคอมวะเอาตัว4 บาทมาเล่นไม่เอาไป late game เลยปะ late game เล่นง่ายกว่า
Today.
ผมขาดใครเนี่ยเอ้ยเหี้ยผมขาดรุ่นพี่คนดู ผมขาดรุ่นพี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อรุ่นพี่ไปไหนครับเนี่ยฮัลโหลรุ่นพี่เสื้อก็ต้องเสื้อรุ่นพี่ผมไปไหนใครกินรุ่นพี่ผมไปโอ้ยรุ่นพี่ไม่อยากลงสนามแจ็คมอบตัวเลือกแต้มสุ่มหรือแชมเปี้ยนให้กับคุณได้รับแชมเปี้ยน2ทองแบบสุ่ม2ตัวผมอยากได้สุ่มอ่ะเพราะว่า ผมเหลือตัวกระจอกกระจอกอ่ะ
Never a dull moment.
ที่มันไปไหนวะ เคส
Up for a showdown?
เฮ้ย เดี๋ยวผม drop 2ตัวนี้ลงไอ้นี่เลยกันลงดากอนลอดเฮ้ยไปไหนวะ skill mech มันติด trick shot ไหมไม่น่าติดนะทำไมไม่ลองเอา trick shot ไปกินล่ะ ไอ้เหี้ยถามอย่างเดียวเลยทำไมมึงมีคำถามนะทำไมมึงไม่ลองวะชอบให้กูมาลองยาอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยติงตองปัญญาอ่อนไม่ น่าติดปะหรือติดก็ดูไม่ออกเพราะว่า skill มันเป็น AOE อยู่แล้วอะ skill mech อะแล้ว trick shot คือ skill มันจะชิ่งได้ถ้าติดก็ดูไม่ออกอะดูน่าจะดูไม่ออกอะดูแล้วจะงงๆหน่อยไม่ได้ด่าผมหยิบธนูนั่นนะ อยากเห็น Garen กูเจาะเกาะใช่ไหมได้มาครับเจาะเกาะไททันบัตเตอร์ได้เวลาตีไกลแล้ว mech pilot 2อุ๊ยรุ่นพี่มาแล้ว รุ่นพี่มาแล้วจัฟต้องลงอย่างนี้นะครับ ผมอยากได้อะไรจาก trade นะโอเคผมกินไอเนี่ยถูกแล้ว ผมอยากได้ตีไกลผมอยากได้ตีไกลกับ skill ติดคิจากชื่ออะไรนะจากริปเปอร์แล้วเราก็ได้โกสลี่มาด้วยมาแล้ว เฮ้ยเฮียฟอร์เซนมัน late สัตว์ โอ้โหน้องเมื่อไหร่ได้ตีอะโอ้ ไอโอ้ โห โอ้ น้อง เราเมื่อไหร่ได้ตีอะยืนนิ่งเลย ได้ตีกี่โมงยืนข้างหลังไหม <laughs> ยืนนิ่งเลย นี่ผมไม่ได้ตีสักที GC ระดับหมอลำลอง mech แวมไพร์ครับไม่ได้ไม่เคยลอง เลิกถาม item ไอ้นี่อีกทีดิ item artifact นี่ลองยากแต่หาไอสัตว์กูเล่นเมาไฟมาเป็น10เกมกูเคยลอง Rapid Fire แค่เกมเดียว ฮะอ๋อรีคอมเฮียงงเลยเวล7อันนี้2ดาวไม่รู้คุณเป็น duelist แต่ผมตีไกล มานี่ไอสัตว์มาดิมาดิ มาดิคุณมีแค่ตา duelist กับไททันผมคุณจะสู้อะไรผมอ่ะ มันสู้อะไรหมีทิปเปอร์ก็สู้ผมไม่ได้ เมจเป็นแสนของเราแขนไม่สมบัติ แบนชีเวลเข้าดิน้องใครก็ได้เอาแบนชีเวลเข้าผมหน่อยไอออนเราไม่ได้เล่นนะบอร์ดเนี่ยผมซื้อไปทำไมวะออนมัน 100% ไม่ได้เล่นนะจริงๆไอ้นี่ต้องเป็นเคนถ้านี่เป็นเคนปุ๊บไอ้นี่ drop ได้ไปลงโซลกะแทนได้ผมเหลือเคน โซลกะมาโอ้เคหน้า2ดาว ไม่รู้ขึ้นเวลเดี๋ยวผมจะรีบเวล9นะครับเพราะว่าผมมี late game ก็อันนี้ก็ของเคนปะเอทออฟนุยเอทออฟไนท์ใครไปก่อนไม่เห็นมีใครให้ใส่เลยมีใครเหมือนจะไม่มีใครมีไอ้นี่ปะไม่มีใครมี COC ถ้ามี COC เราต้องใส่เอทออฟไนท์มาหลบ ไม่รู้ผมตี2ช่อง ตอนนี้ต้องการลีซินกับเคนครับเอาลีซินมาเปิดดูลิส แล้วก็เอาเคนมาเปิดรีเปอร์กับเปิดโกสลี่ แทงเข้าไป เนี่ยเล่นแค่นี้ไอ้เฮีย mech เก่งแล้วเนี่ย พวกมึงไม่ต้องเล่นอะไรท่าเยอะเนี่ยเห็นห่างไหมจัง mech 2เล่นไงเก่ง mech 2เล่นไงเก่งเดี๋ยวผมอาจจะรีบพูดไปเดี๋ยวรอให้มัน top four ก่อน เอ้ยแบนชีเวล เฮ้ยถ้าแบนชีเวลมันยืนยังไงอะ ยืนอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ยังก็ไอ้นี่อีกนะเอ้ยยืนได้ยืนได้ แบนชีเวล ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
By your command.
อันนี้ใช้ง่ายเหมือนกันไม่เป็นไรนี่ใช้ง่ายเลย ยิงปิ้วมาอย่างนี้ได้เลยอยากได้แบนชีอ่ะ ผมจะได้ไม่โดนซีซีเลเวล8แล้ว ตีโอ้ผมตี2ช่องผมมีจอกออามูด้วย บึ้มเฮ้ยผมตีอามูไม่เข้าเลยแต่ข้างหลังเจ็บมากเลยนะ อามูอย่าลืนอย่ามายืนล้อม Garen ดิ มันมีนั่นกันผมอะชื่ออะไร บัมเบิลอะ <laughs> โดนดาบบลูทูธไอสัตว์ดาบบลูทูธลงหัวไปเมื่อกี้ดุ้มขี้ดุ้งนะน้องขี้ดุ้งนะ น้องขี้ดุงนะเมื่อกี้ขี้ดุงขึ้นเลยปะเติมโซลกวยโซลกวยหัวขะ <laughs> แรงเกินเมื่อกี้เขาขี้ดุ้งอะโบมอีกกี่บาทครับ80 บาทแล้วผมขึ้น9เลยแล้วก็ได้ตังค์33 บาทแล้วก็โลก็เหลือแค่เคนกับชื่ออะไรเคนกับลีซินคนนี้5ตัวอย่าง1 2 3 4 4ตัวนะ ขาดไทม์เคน เขาเล่นโยเดนนะ ถ้ามาโยเดนมันไปนั่งเล่น mythic กันวะไอ้ mythic แม่งมี3 บาททั้ง2ตัวกว่าจะ3ดาว นี่คุณดูการเล่นผม อีกฝ่ายโล3ดาว4ตัวกูมีอะไรบ้างเนี่ยผมมีอะไรบ้างด้านล่าง ผมกินคาซิก2ก็คืออย่างน้อยตัวละคร mech ยังนับว่าเป็น6ดาวอะยังดูไม่แย่เนี่ยยังเป็น6ดาวใช่ไหม แต่ข้างหน้านี่คือสวะหมาเฮ้ยลิงกับเคนลิงหยิบได้นะเนี่ยได้ไททัน ไม่น่าได้ปะไม่ได้ลิงเอาเคนอะใช่เหรอ what อีสัตว์ เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะเอาหมัดไปเพิ่มมาคอมเราไม่ต้องเอาของกันเล่นเหมือนเฮเวลลี่ปกติเฮเวลลี่ก็ไม่เคยใส่ของกันอยู่แล้ว ถ้าคุณถามว่าพี่ไปพี่มีของแท้งเลยคอมเฮเวลลี่ที่ไหนใส่ของแท้ง เฮเวลลี่เคนมอร์กาน่าเนี่ยไอ้ไม่เห็นมีใครใส่ของแท้งสักคนมีแต่ของ damage เว้ยมีประโยชน์ต่อบอร์ดเราไม่มีอ่ะ นี่บอร์ดอะไรนี่ The Boss Garcial Mythic 7ใคร The Boss อ๋อบาทปะ บาทชัวร์เลยนั่นไง บาท The Boss 2ครับ เฮ้ยผมได้ตีปะเนี่ย Garen เอ้ยเฮียตัวผมสไลด์ฮะโอ้โห เอ้ยเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียว เอ้ยเจ้ยเจ้ยจ้า สัส เยซีซีระดับโอ้ย นี่ผมโดนแช่รัวๆแบบ ไม่ได้ขยับเลยแล้วแม่งตีเป็น true damage อีกเจ็บชิบหายดูดิ true damage โดนไป 9,000 อันนี้เพิ่มเลือด
Never a dull moment.
เอ๊ะจริงๆมีอีกแผนปะผมเอาเว่ยไปวาดไอ้เนี่ยให้มัน3ดาวน่าสนใจนะ น่าสนใจนะครับเพื่อเพิ่ม stat นะครับเพื่อเพิ่ม stat โดยรวมของ Garen อันนี้แมวละแมวริปเปอร์ละรอเคนจะเดียวเลย ลืมคิดเพนี้ไปเลย นมซี่ ผมโดนใครอุ้มวะเนี่ยอ๋อสัตว์เซตโจโจ้ เซตตายแล้วเซตตายแล้ว วิไม่ได้ตีเลยพี่ถ้าได้ตีเลือดจะเพิ่มนะ ลงมาเป็นคีหน้าหน้าโง่แอะ สอรี่7อีกแล้วโดนไล่หัวติดไฟนี่ The Boss ไอ้นี่นี่ว่ะ The Boss บาท51 51ขึ้น9ได้ครับแล้วก็ขึ้น9เลยแล้วก็ all in ผมเหลือลีซินผมเหลือเคนแล้วก็เหลือชื่ออะไรคนหนึ่งวะลากันจริงจันหน้ากับไดหน้านี่ก็ไม่ได้เล่นนี่หว่าเก็บไว้สำรองโดยที่ไม่เจอไอ้พวกหานั่นแหละใส่ได้ก็รอดแทน ทิสธานู ดาบนี้ เคน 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 เดี๋ยวผมเอาตาเฮลลี่ให้เคน ตีมันเลย ตีมันเลยตีมันเลย เหลือลีซินนะครับลีซินลงได้ด้วยลิส
Evil. Shall I prove them right?
โมคาน่าผมไม่ได้ใช้เนาะ จริงจันน่าแม่งก็ไม่ได้ใช้อะ ไหนตัวที่กูเล่นนะ ฮัลโหลเกม3 4 6 7 8โอเครอบหน้าเคลิน3ดาวละแล้วเดี๋ยวว่า คลาสสิกต่อ ช่วยกันครับเคนกับ Garen มาดิ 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 มาดิบริเวณเฮียอะไรซีซีหมดแล้วนะซีซีน้องหมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะซีซีหมดแล้วนะผมขาดใครวะเฮเวอรี่นะขาดลิง เคส 3 คลาสสิกต่อ
Up for a showdown?
ใช่หรือผมขึ้นเวลวะ
Closer to the divine.
เพราะว่าจริงๆเราก็อยากจบเวล10นะครับไอ้นี่เป็นลีซินใช่ไหมอ๋อไม่ผมจบเวล9ได้ไอ้นี่เป็นลีซินไอ้นี่เป็นลิงผมจบเวล9ได้ แต่ผมไม่เจอ คนดูมันหายไปไหนอะไอตัวที่ผมพูดอะลิงกับไอ้นี่หายไปไหนฮอสเนี่ยอยากเก็บไว้ให้ลีซินใส่ฮอสไปเลย ฮอสผมอยากเก็บไว้ให้ลีซินนะ ก็เลยไม่ใส่ที ช่วยกันทำ damage ไอ้เชี่ยบาดอีกแล้ว เหี้ยใครก็ได้หยุดไอ้เชี่ยโง่นี่ดิ ช่วยด้วย สัตว์ เหี้ยใครก็ได้หยุดไอ้เหี้ยนี่ทีไอ้เหี้ย stun ไม่พักมีแบนชีเวลให้กูปะ ไอ้สัตว์เอ้ยมีควิกซิลเวอร์ปะเหี้ยผมจะเอาจอกอออกนะผมจะใส่ควิกซิลเวอร์แล้วถ้ามันมีควิกซิลเวอร์ที่แม่งตันกูไม่หยุดเอ็ดออฟไนท์อยู่ดีอะให้ลีซินอะลีซินฮอตเอ็ดออฟไนท์ไอติม นี่แม่งตันผมไม่หยุด เฮ้ยลีซินไปไหนวะ
Deny me no longer.
โหลเกม ประมาณนี้ ลีซินไปไหนจ๊าบ บอกผมเก่งไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว เติมเทรด ถ้ามีลีซินเราจะมี duel อะ มี duel มีดากอนลอร์ด มันไม่มีนี่หว่ามันไม่ได้ลงไดอาน่าเอ๊ะมีดิถ้าเกิด drop เวยตอนนี้เวยโอเคหน้าที่เวย turn หน้าผมแพ้ผมก็ยังไม่ตายอ่ะหน้าที่เวยจบพอดีตอนด่าน5556นะครับนี่ไง พอวาดคาซิกแล้วรอบหน้าก็วาด คาซิกอีกตัวหนึ่งหน้าที่เขาหน้าที่เวยหมดแล้วผมยอมแพ้แล้วนะ ขึ้นเลเวล10ครับผมไม่หาลีซินละ ขึ้น10ดีกว่าบอร์ดมันเก่งไปไม่ได้มากกว่านี้แล้วอะยกเว้นทำเคน3อะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้อยากทำ อุ้ยเคล เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้นอมซี่นี่นี่หว่า เขาให้นอมซี่เป็นโคเว่นนะนะพ่นมาแล้วนะเฮียเว่ยผมเกือบตายด้านหลัง แต่เว่ยได้ตัดฮิวก่อนหนึ่งทีก่อนตาย มาแล้วล้วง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 รู้จักการเลนเป้าน้องเลือดพี่เต็มอิ่มอิ่มช่ำๆ เลือดพี่ล้นล้นนะเดโทษทีวะน้อง โอเคหน้าที่เว่ยหมดแล้วครับฟึ่ม ถ้างั้นผมเก็บเว่ยไปนะ เพราะว่าผมจะขึ้นเลเวล10แล้วก็ถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็เปลี่ยน win con เป็นเคน3แทนทำไมผมไม่เจอหลีซินวะไอ้นี่ไอ้เคียบาทอันนี้เอลเดอร์วูดวาเดนแม่งจะทำแอส3ดาวแล้วสัตว์6 7แอส7ตัวแล้วเนี่ยซื้อดักก่อน เคนมาอีกแล้ว
I'm coming for you.
เคลิงมา เคลิงมาปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
Stick to the plan.
จริงลาคันลงแทนเว่ยเก่งกว่านะ แต่ว่าผมว่า win con ผมคือเว่ยคือเคน3ดาวแล้วมั้งตอนนี้ อ้าวไอ้เฮียบาทมานี่ดิไม่3กูรอตบมึงมานานละ ไม่3ดาวใช่ไหมไอ้สัตว์3ดาวใช่ไหมหือเขาโลหมดตัวเขาขาดตัวเดียวไม่3ดาวที อันนี้อะไรครับเนี่ย <laughs> อันนี้คืออะไรอะ shop อะไรอะ What the fuck this shop
Be my canvas. Art is empty.
What เล่นหนูหน่อย ไอ้เหี้ย what the fuck this shop วะ อยากให้เล่นมากๆอะไรครับเนี่ย เว้ย5แล้วนะ มาดิ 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 ไอลิเลียอัมโบเฮียอะไรเนี่ยคนดูท่ามันคือท่าที่ง่ายมากครับเห็นไหม เนี่ย welcome ครับนี่คือ mech ที่ง่ายที่สุดแล้ว ไม่ต้องท่าเยอะอะไรเลยท่าเยอะหน่อยตรงที่เราต้องกินเคสลีนเข้าไปเพื่อให้เราตีไกล ไอ้เหี้ยหลีซินคือจะหาไม่เจอว่างั้นเถอะ เหลือตี้บาทกับเหลือตี้แอช ผมอยากเจอแอชอะเพราะผมอยากชนะมันให้มันจบๆผมกลัวมัน3ดาวผมสู้ไม่ได้ ผมยืนแบบนี้เหมือนเดิมนะเพราะว่ายังไงบาท sit up มันก็ sit up ฝั่งนี้อยู่ดี มัน sit up ซ้าย 100% เอาออนด้วยนี่หว่า เฮ้ย เวล8ออนจะ3แล้วเลือดแม่งเหลือตั้ง40ความชิบหายเรากำลังจะมา เฮ้ย Garen ซ้ายดิ Garen โอ้ ดาบยังลงหัวอยู่ดาบยังลงหัวอยู่เมื่อกี้ที่ดาบเกือบไม่ลงหัว มีเว่ยอ่ะกูทำเว่ย3มา พวกมึงทำตัวอะไรกันนะ พวกมึงทำตัวอะไรกันนะมึงทำออนทำแอร์ใช่ปะมึงเจอกู ไม่ตัด พวกมึงทำตัวอะไรทำไปเลยเจอกูอยากทำอะไรทำอยากทำอะไรทำ
Be my canvas.
ฉันเอง นี่ต้องแทนนี่ปะ ได้ R2 it คุ้มกว่าอ๋อเนี่ยมันมีเส้นให้ดูแล้วนี่หว่าผมก็ลืมดูเส้น อ่ะนี่ อยากให้ลากันได้ด้วย ดีซินเพิ่งมาเชี่ย
The power of a dragon.
จะรั่วไป เนี่ยคือท่ามันยากแค่ว่าคุณต้องกิน sniper เข้าไปครับเพื่อให้ mech ของคุณนั้นตีไกลแค่นั้นเอง นี่ตัวผมลอยจากชื่ออะไรนะ ลีซานด้า ไอบาทค่าแอดดิ ตายปะ โอเคตายเหลือบาทคนเดียวเหลือตี้บาทครับบาทที่ขาดออนตัวหนึ่ง
The power of a dragon.
The power of dragon เว่ยผมเท่าไหร่ละ7นะครับ ผ่านรอบนี้เว่ยผมจะกลายเป็น7กูก็ขาดอีกแค่2นะอะ มึงขาดออน1แต่กูขาดเว่ยแค่1อะแล้วเดี๋ยวเราก็มาหลู่กันเฮ้ยอยากกินลากันเข้าไปดิ รีบหาไหมมี10 บาทอะนะ ฮะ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  ทำไมไม่เก็บตังค์รอบนี้เก็บตังค์รอบหน้าแล้วก็71 71ค่อยลุยอะครับ what หรือถ้าบอกรีบหาออนนะอันนี้เข้าใจได้ เอ้ยหยุดหยุดไอ้เหี้ยหยุด หยุดตีกู
Forgot about.
This is not where we
หยุดเดี๋ยวนี้ผมต่อให้เขา เอาตังค์เขาหมดแล้วเว้ยเขาแอบหาไปแล้วเนี่ยนี่คือ mech ท่าที่ง่ายที่สุดครับ สามารถ Copy ไปใช้ได้เลยครับแคปภาพก่อนแคปภาพปกก่อนนี่คือภาพที่ง่ายที่สุดแล้ว mech Hevenly อะ ท่าไม่ต้องเยอะ ท่าไม่ต้องเยอะท่าไม่ต้องแยะ
I'm coming for you.
รี ออน โอเคออนเขาหมด pool แล้วเขาขายออนทิ้งเหรอ3 4 6 7 8 9 10ออนหมด pool แล้วนะ มึงไม่เจอออนหรอก อยู่ที่กูไอ้สัตว์
I'm coming for you.
เล่นละเอียดซะด้วยโทษทีน้อง GG หรือเปล่าแบบนี้ มึงไม่เจอออนหรอกออนอยู่ที่กู วิแต่ด่าน7ด่าน7ถ้าผมแพ้ผมแพ้เลยนะ มัน damage แรงมากอะ เฮ้ยเฮ้ยตีตีตีโอ้อะโอ้โอเค Mech ที่เก่งที่สุดในยุค บอกแล้วไม่ต้องท่าเยอะที่พวกคุณไปนั่งหานะพี่ mech อะไรเก่งพี่ mech อะไรเก่งคือ mech อันนี้แหละครับ mech อันนี้แหละ Mech Hevenly นี่แหละครับที่ตึงที่สุดแล้วอันนี้ cheating ตรงได้เหวยมาเนาะแล้วก็มานั่งวาดคาซิกกับเคสลิน3ดาว ทำให้ Garen ผมได้ stat เพิ่มขึ้น นั่นแหละเมื่อกี้เสียงวูคงครับจริงครับวูคงไม่ยอม2ดาวพี่ผม วงการวูคงไปแล้วผมไม่เห็นภาพ mech อื่นแล้วอะครับ Mech Hevenly คือลงตัวที่สุดอะไม่เคยเห็นนะคือผมเห็นคนเล่น mech มาเยอะแต่ผมก็ไม่เคยเห็น mech อันไหนเก่งเท่า mech เนี้ยทำไม mech เราไม่เหมือนกัน mech ผมโดน COC ตีตลอดย้ายแล้วก็คานไปโดนก็รอบนี้ผมไม่โดน COC ไงผมเช็คหมดแล้วว่าไม่มีใครเล่น COC ถ้าเจอ COC ต้องใส่ Edge of Night ครับ Edge of Night หลบได้ Mech Faded ก็ roll hit ยากอีกมันได้ buff เยอะด้วยแหละพอเล่นกับ Heaven ใช่ครับก็น่าจะมีแค่2ภาพปะ Mech Hevenly กับ Mech Faded คือ mech อันเนี้ยมันได้เกือบทุกอย่างมันได้อะไรบ้างวะมันได้ duelist จริงๆได้ duelist ต้องลงหลีซินแต่ว่าผมหลีซินผมไม่มาทีผมก็เลยเล่นตามหน้างานเล่นเว่ยแทนเว่ยต้องเป็นหลีซินนะครับแล้วเราจะได้ duelist เราจะได้ sniper เราจะได้ ghostly เราได้ Reaper ด้วยอะได้ Reaper จากคาซิกด้วยซึ่งถ้าคุณไปเล่น Faded คุณอยากเอาอะไรให้ Faded มั่งอะไอ้คุณอยากเอาอะไรให้ mech คุณมั่งอะผมนึกออกแค่ sniper อะ sniper เบเฮอย่างเงี้ยหรอกินเทรชกับกินอเฟเลออสเข้าไปเพื่อให้ได้เบเฮมอสแล้วก็เอาออนมาแทงงี้ปะน่าจะเป็นแบบนั้นงั้นได้ละงั้นได้สูตรสำเร็จ Faded ละก็คือให้อาเฟถือของแล้วอาเฟอ่ะกินเทรดกับกินเด็ดเข้าไป เอาอาเฟหรือกินเด็ดก็ได้เป็นคนถือของแต่ส่วนตัวผมว่าให้อาเฟดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เชื่อมสายสัมพันธ์กับอาเฟเลออสแล้วอาเฟเลออสมันให้ AD ซึ่ง Garen ต้องการ AD เยอะๆก็เชื่อมอาเฟไปก็ได้ตอนอาเฟกระโดดออกมาก็ได้มี damage อีกนิดหน่อยอะไรเงี้ยเฮ้ยงั้นลองเลยปะ น่าสนใจนะถ้าเจออีกเดี๋ยวผมลองเล่นให้ ถ้าเจอ mech อีกอันนี้ก็เอาสูตร mech ที่นี่ไปก่อน mech ชื่ออะไรนะ Mech Hevenly ครับเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมลองให้ Mech Faded
I don't wanna say goodbye to you again.